ไอ้เอฟกูกลัว เฮ้ย เฮ้ยไอ้กายเป็นไรไอ้เอฟเขาไปดูน้องเป็นอะไร ไอ้กายเป็นไร
ผมเสียแขนไปแล้ว
เออเอฟพี่พูดจริงนะ
ครับพี่
ไหนๆเราก็มาโรงพยาบาลแล้วนะ
ครับ
กูมึงตรวจหน่อยดีกว่า
ตรวจอะไร ตรวจอะไร
ตรวจโรคประจำปีอะไรเงี้ยสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะเว้ยเอฟพี่จะบอก
ครับพี่
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
สวัสดีครับผม ครับผม
บอกชื่อได้ปะ
บอกได้บอกได้มันชื่อโรงพยาบาล
ใช่เปล่า
บอกได้พี่บอกได้เอาก็
ไม่รู้ผมผมไม่เคยถ่ายคลิปในโรงพยาบาลพอดีว่ากายหงิดนะครับผม
อ่า
ต้องใช้คำว่าอะไรผ่า
อ่าผ่า
อ่าผ่ารักษานะครับผมวันนี้ก็เลยจะมาเยี่ยมน้องครับเพราะว่าน้องน่าจะผ่าตอนบ่ายแล้วพวกผมเนี่ยมาถึงกันพวกผมมาถึงกันตอนนี้คือกี่โมงเอฟดูดิ
ครับผม ครับผม สามทุ่มยี่สิบพี่
สามทุ่มยี่สิบน่าอยู่ตรงนี้
จริงๆเราเข้าเราเข้าอยู่ตรงนี้อยู่แล้วพี่เราเดินขึ้นมาทำไม
มันไม่มีประตู
แต่นี่มาสองบีแล้วนะ
อ้าว
ครับผม
จริงๆจริงๆพี่เป็ดจะมาด้วยแต่ว่าพี่เป็ดมีติดถ่ายงานเดี๋ยวเราจะคอ
อันนี้ โทรเลยโทรเลยโทรเลย
เราคอไปหาพี่เป็ดอ่ะคอคอคอเลยเหรอ
รอรอรอ
อ้าว
โอ้ยตัดสาย
ปกติเขาไม่เคยตัดสายกูเลยนะ
ถ่ายคลิปอยู่เปล่า
อ๋ออ่าพี่เป็ดอาจจะทำงานอยู่
โหจะกักแบบว่าอ๋อชัวร์อ๋อ อ๋อ
เอฟจะหลอนเอฟจะหลอนเออตอนเด็กกูเคยแกล้งเพื่อนอย่างนี้แหละ อ๋อนี่เอฟนี่กูเจอแล้ว
อ๋อนี่นี่นี่โอเคโอเคโอเค
โอ้โหนี่สภาพลิฟต์เลย ตื่นเต้นว่ะมาโรงพยาบาลล่าสุดก็ตอนที่พี่เอฟตรวจเลือด
ไม่ ผมไปตรวจคนเดียวไม่ใช่
ไม่แล้วมึง มึงตรวจเลือดจริงเหรอ
ตรวจสุขภาพประจำปี สุขภาพประจำปี
จริงหรือไม่
ครับผมจริงครับจริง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 โอเคจริงพี่ไปต่อเลยพี่
เฮ้ย ลิฟต์เขาแบบดูดีเลยนะไม่เหมือนเอ้ย อะไรเอฟไปท
จะโดนหนีบออกออกก่อนได้ไหมรีบ
ำทำไมอ่ะ
สายมาสายมา
อ่าอุ้ยชุบชุบเรากำลังทำไปทุกอย่างให้มันวุ่นวายไปหมดตอนนี้
อ่าอยู่กับพี่ปิมจ้ะ ฉันฉันรักเธออะไร
อ่ะชั้นแปดนะ
ชั้นแปดชั้นแปด
ไม่คือเราไปตรงนี้ได้เลยเหรอเราขึ้นชั้นแปดจากทางนี้เลย
แต่มันมีเลขแปดนะพี่
ไม่ปกติมันต้องแบบ เออช่างเถอะ
อ่ะลองดูลอง
น่าจะได้ปกติมันต้องเข้าอาคารอะไรก่อนไงเอฟ
เออไม่มีต้องไปจีก่อนีแต่นี่แปด
ไม่มีเราต้องไปจ กูสงสัยอย่างนึงอะที่ที่เราอยู่เนี่ยมันคือโรงพยาบาลหรือว่ามันคือโรงแรมหรือมันคือ อาคารอะไรสักอย่างหรือเปล่ามันเหมือนคอนโดเหมือนอพาร์ตเมนต์นะ
มันสวยมากเลยดิ
ใช่คือคือมันคือมันไม่เหมือน
แล้วแต่ทำไมลิฟต์มันขึ้นวะพี่
อ้าว คุณผู้ชมผมกดชั้นจี
สิบห้าพี่มันขึ้นสิบห้า
เฮ้ยผม
พี่ใครมาใครจะมาใครจะมา
ชิบหาย
เชิญครับเชิญครับ
ครับ เนี่ยเหี้ยเขาไม่อยากฟังหรอก
โอ้โห ใช่หรือ
มึงไม่เข้าหรือมึงกดทำไมแม่งไม่เข้าแล้วแม่งก็กดอยู่
แม่งได้ตบแขกบินเลย
เอ้ย
อันนี้ตัดออกตัดออก
ตัดออก on air ดิเฮีย ไม่ผมอยู่กับเอฟมันจะมีเรื่อง มีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยตลอด
เจอชอบมีคอนเทนต์ในชีวิต
มึงเอาตัวมีคอนเทนต์เลย โอ้โห เอฟเฮียเราอยู่โรงพยาบาลไอ้เฮียนี่คือโรงพยาบาลโรงพยาบาลเลยคุณผู้ชมไอ้เฮียแล้วเขาให้ถ่ายคลิปปะวะกู
ผมว่าปิดก่อนดีกว่าพี่
เดี๋ยวกูก็ปิดก่อนดีกว่า
ใช่เดี๋ยวไปเจอในห้องกาย
เออเออ
สวัสดีครับเราต้องไป
เชี่ย
เราไปเยี่ยมคนป่วยเราต้องมีของแต่ว่าเดี๋ยวบอกตรงนี้ก่อน
อ่ะ
อันเนี้ยพันหนึ่ง
อ่ะ
แต่อันเนี้ยเหมือนกันเลยนะไม่มีดอกไม้
อ่ะหกร้อย
หกร้อย
อ่า ผลไม้อย่างเดียวหกร้อยมีดอกไม้เป็นพันหนึ่งยอ โอเคคุณผู้ชมเราได้ทางขึ้นไปห้องกายหงิดแล้วนะครับเขาบอกว่าเข้ามาด้านในแล้วก็กดลิฟต์
อ่าแล้วข้างในนู่นผม
โอ้โห โรงพยาบาลอะไรวะเนี่ย
ไม่เหมือน ไม่เหมือนอย่างกับโรงแรมเลย
เชี่ยโรงโรงพยาบาลแม่งยังหรู กูเข้าโรงพยาบาลกูยังเข้าโรงพยาบาลรัฐอยู่เลย
ผมใช้บัตรทอง
ล่าสุดคุณผู้ชมผมแม่งเจ็บหูใช่ไหมก็ไปก็ผมก็ไปโรงพยาบาลแล้วกูไปโรงพยาบาล
อ่า อ่า
ให้หมอตรวจหูหน่อย
ครับ
หมอรู้จักกู
อุ้ย
เออกูเดินเข้าไปปุ๊บเขาแบบกูก็ยกมือไหว้หมออะแบบหมอยังเด็กเด็กเลยแบบหน้าเด็กมาก
อ่า
หมอหมอก็ทักกู
อ่า
อ้าวพี่พิมพ์เป็นอะไรมาพี่ <laughs> กูก็บอกว่าอ๋อเจ็บหูครับหมอเอ้าไปทำที่ท่าไหนพี่ไม่เจ็บหูอะ
อ่า
<laughs> หมอถ้ากูไม่เจ็บหูจะมาหามึงเหรอ อ่าน้ำเป็ดน้ำน้ำเป็ด
อ่าอ่าทำอะไรคะที่รัก
โรคจิตอ่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ที่รักทำอะไรคะ ที่รักทำอะไรคะ
อะไรอ่ะ
คิดถึงที่รักจังเลยอ่า
มึงกามเหรอ
โปรดให้อยู่ในความสงบอยู่ในโรงพยาบาลครับ
อ๋อโอเค ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงห้องการแล้วเดี๋ยวโทรไปถึงห้องการแล้วโทรไป
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะกูไม่เคยมาหาใครด้วยแบบมีกระเช้าดอกมงดอกไม้อย่างเงี้ยนะ
พี่ว่าเลี้ยงฉันรายการเป็นไงโอ้พี่ซื้อมาทำไม
เอาเขาอาจจะดีใจก็ได้อ่านถูกไหมคุณผู้ชมถึงแล้ว
อ่า อาจจะแบบโอ้ยขอบคุณมากพี่ผมไม่ต้องก็ได้อ่ะผมว่าอย่างนี้ผมว่าอย่างนี้
จริงเหรอ เวเวนี่เหรอ
เวนี้พี่ว่าอะไร คุยอยู่
ไม่มันมันอยู่ที่ใครถือ
อ่ะ
ถ้าถ้ากูถืออ่ะมันก็จะแบบเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้ามึงถือปุ๊บ
อ่ะผมถือพี่ว่าเป็นไง อ่ะผมถืออ่ะเดี๋ยวผมถือเดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่ถือกล้องรอเลย
อันมาอ่ะอันเดี๋ยวบอกก่อนอันนี้ตังค์ผมซื้อแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่เอฟถือเดี๋ยวดู ชิไม่เหมือนโรงแรมเลยคุณผู้ชมมันไม่เหมือนโรงพยาบาลนะมันเหมือนโรงแรมอะ
ไอ้เหี้ยกูว่าคืนเป็นแสนแน่เลยวะ
แปดหนึ่งหกแปดหนึ่งหก
โอ้โหลิงเลยลิงเลย
โอ้น่าจะอยู่ลึกคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราจะบอกว่าเป็น ของพี่เอฟนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไง โดนพี่เอฟโดนด่ากันเลย
เงินก็ไม่ค่อยมีจะเด็ก
นี่แปด ฮะ
แปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งเจ็ดฮะ
แปดหนึ่งหก
ฮะแปดหนึ่งหกอยู่ไหนวะ
แปดหนึ่งสี่อ๋อนี่ไง
อันนี้นี่ ใครอะ
ชัวร์ชัวร์นะ
ใครอะ
อ๋อนายแพทย์ เฮ้ยไอ้เหี้ยขอพี่รองมาเนี่ย
เอ๊ะมึงเอาดีๆนะ
ถูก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 
อ่ะผมถามคุณเลยคุณว่ากายหงิดจะพูดว่าไง
เงินก็ไม่คิดว่าจะแดกไอ้เหี้ยซื้อมาจะเหี้ยอะไร เดี๋ยวแน่นอน
ใช่ไหมแต่ถ้าผมหิ้วเข้าไปอาการจะแบบ
โอ้ยของ
โหพี่ขอบคุณมากพี่โหพี่พี่ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เสียดายเงินพี่อะไรอย่างเงี้ยเอฟจริงๆอะมึงมึงป่วยหน่อยดิกูอยากมีคอนเทนต์ไปเยี่ยมมึงอะ
ฮะ ที่ป่วยเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรก็ได้มึงอะเอาหน่อย
เป็นเอดไหม
แบบเป็นเน็ตเป็นอยู่แล้วเปล่า
ไม่เป็น
เชื่อตื่นเต้นว่ากูไม่กล้าเข้าไปกูกลัวไอ้เอฟกูกลัว เฮ้ย เฮ้ยไอ้กายเป็นไรไอ้เอฟเข้าไปดูน้องเป็นอะไร
โอ๊ย
ไอ้กายเป็นไร
ผมเสียแขนไปแล้ว
ดูเขามีของมาเยี่ยมคุณด้วยนะสวัสดีครับ
ของคุณ
เขามีของมาเยี่ยมคุณด้วย
ไม่ได้เหมือนที่เราคุยกันเลยว่าพี่
เออแม่งไม่เหมือนเลยวะ
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลย
กูกะว่ามึงด่ามันแน่ๆแบบซื้อของไร้สาระมาอะไรอย่างเงี้ย
น้ำใจมาก่อนแต่ก็ โอ้โหแอปเปิล เราอยู่กันมากี่ปีแล้วนะ พี่ยังเคยเห็น
ไอ้เหี้ยไม่เหมือนที่คิดเลยว่ะ
เคยเคยเห็นผมหยิบผลไม้เข้าปากบ้าง
ว่ามันอาจจะไม่มีแรงอยู่ตอนเนี้ย
อ่า
แบบเพิ่งฟื้นไง
สนใจไหมเดี๋ยวนวดให้
อย่า
เอาไม่ได้
ตอนนี้ติดเชื้อง่าย
โอ้ งั้นเดี๋ยวมึงออกเลยดิ งั้นมึงออกเลยเยี่ยติดเชื้อง่าย
ไม่ผมไม่มีเชื้อ
อันนี้คือมึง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 ยังต้องใช้อันนี้ไหม
ยังต้องใช้
รอ
โอ้โห
งั้นมึงก็ทำงานยากเลยดิต่อไปเนี้ย
สามอาทิตย์
โห
แล้วเป็นไงบ้าง
ไม่แล้วอย่างนี้คือถ้าสมมติว่ากายมันอยากปุ๊บอ่ะมันต้องระบายออกมึงสามารถไหม
ก้ม ก้มคอลงไป
เป็นมือซ้ายพี่
เอากูทำให้มา
เอาดิน้องเกียรติกับน้องปายด้วยเอานี้มาเฝ้าเหรอ
โอ้โห
ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ตั้งแต่เมื่อไหร่คะคะฟังแต่เมื่อไหร่คะ เออ
โทรหาพี่เป็ดเลยฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องเลย
ไม่มึงรู้ไหมตอนกูมากูบอกมันว่าเราสามารถพูดถึงไอ้ปายได้ไหม
พูดได้
อืมกูก็เลยพูดไง
กูโทรเลยกูโทรเลย
โทรหาพี่เป็ดก่อนพี่เป็ดคิดถึงมึงมากตอนนี้
ไม่ไปทำงานอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออพี่เป็ดทำงาน
สวัสดี อาตมามาให้พรแล้วโยมเป็ด
พี่ วัดไหนอ่ะ อวยพรพี่กายหน่อยพี่กายป่วยอยู่
โอ้ยกูโดนประจานพี่
ไอ้กายป่วยที่เรื่องใหญ่เชื่อ
กายต้องการผ่าตัดไม่เป็นไรอ่ะใช้ไม่ได้แล้ว
หวัดดี ว่าอาตมายังพวกมึงอ่ะ
สาธุแล้วสาธุแล้ว
เฮ้ยเยี่ยมอย่าไป ขออะไรเยี่ยมอย่าไปกวนคนป่วย
เป็นไงพี่อาการเป็นไง
แม่งไม่ดีเลยว่ะอันนี้พูดพูดพูดแบบจริงๆอันนี้มึงทำใจนะปิดปิดประตู
เป็นเป็นไงบ้างพี่เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้กูได้คุยกับหมอเมื่อกี้เดินผ่านหมอแล้วหมอก็แบบเออผมยังไม่ได้คุยกับ ทางคุณกายแต่ว่าของของของคุณกายเรียบร้อยทุกอย่างอาการเรียบร้อยหมดแต่ว่าน่าเป็นห่วงคือคุณเอฟเขาบอกเงี้ย
ฮะ
อืม
ฮะฮะฮะ
อืมเขาบอกว่าเลือดเลือดคุณเอฟไม่ค่อยดี
ฮะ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 
ไม่ไม่เรื่องคุณเอฟไม่ต้องเป็นห่วงครับไม่ปลอดภัยแล้ว เฮ้ยพี่ปิมเมื่อกี้ผมเห็นคนนั่งอยู่ตรงเตียงพี่ปิม
จริงเหรอมึงเห็นจริงเหรอ มึงเห็นจริงเหรอ
เสื้อขาวเสื้อขาว
เฮ้ย กูไม่เห็นเลยนะกูไม่เห็นใครเลยเอาดี
มันมีคนเสื้อขาว
ๆมีมีมีเป็ดปีคนไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาฟ้องกูไอ้เป็ดไอ้สัตว์
อ๋อโอเคมีแล้วมีแล้ว
นี่ กูต้อง การมึงสามารถหัวเราะได้ใช่ไหม
รอได้เผื่อพี่ไม่รู้นะผมไม่ได้ฉีดยาชา
จริงเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ดมยาสลบด้วย
จริงไหมเนี่ยมึงผ่าสดเหรอ
ผ่าสด
ทำไมอ่ะ
ผมอยากลองก้าวข้ามขีดจำกัด
อีกแล้วเนี่ย
อีกแล้ว
บอกแล้วหัดใส่อะไรบ้างยาชงยาชา อย่าไปอะไรแบบนั้นน้อง
ขออนุญาตนะคะมาแล้วค่ะเช็ค
ไม่เอาอย่ามายุ่งกับกู
อันนี้ใกล้ออกมาไหน
ออกพรุ่งนี้พี่
พรุ่งนี้ออกแล้ว
ไอ้หรอ
เออ
กินลีได้เปล่า
ไอ้เป็ด
หมอไม่ได้ห้ามนะ
ก็ไม่ควร ดีเย็ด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 นักแข่งเก่านักแข่งเก่า นักแข่งเก่ากูมาดูไม่ทัน กูมาดูเอาวีก็ยุคหลังๆแล้ว
ถ้าพี่เห็นถ้าพี่เห็นยุคนั้นนะโอ้โหพี่แบบไอ้จามึงมาอยู่ต่ำขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ
เออ จริงเหรอ
เออ
ไม่แต่มึงเล่นกับกูเอาวีมึงเล่น
ยกอะไรนะผมน่าจะอยู่
มึงเล่นเชี่ยมากเลยนะ
ผมว่าผมอยู่ top ห้าได้อยู่ป่า top ห้าได้อยู่ในประเทศอ่ะ
ท็อปห้าโปรลีกเหรอ
ไอไอไอเจอาร์เคยเก่งขนาดนั้นเลยเอฟ
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมดูไม่ทัน
มึงดูตั้งแต่แรกๆ
ไม่ผมดูแค่ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสอง
เก่งอยู่เก่งอยู่
เก่งอยู่ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งแบบ
สลิมอ่ะเล่นสลิมอ่ะสลิมป่า
ไม่ไม่ช่วงช่วงนั้น drop ละช่วงนั้น drop ละ
เป็นแบบตัวแทนแทนจิตงายเลยอะตอนนั้นอ่ะ
เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวก่อนนะอ่ะถ้ากิจไงเดี๋ยวคนจำนาคอส
ช่วงนั้น drop ละ
ค่ะ
อ่ะ
กายหงิดแก๊ก
แจ็คซูเปอร์แมน
ปลาหมึก
หมึกแล้วก็มีอะไรอีกตัวหนึ่ง
หมึกแล้วก็ ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนอ่ะนี่นี่นี่คือแล้วมึงอ่ะ
ไอ้มีอยู่มูลาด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 กับซูเปอร์แมนมูลาดกับซูเปอร์แมน
บูลาดเหรอ เอาแล้วไม่ไปทับเขาอ่ะ
ไม่ตอนนั้นทีมลวนอยู่ทีมลวนอยู่ผมก็ไปนู่นทีไปนี่ทีก็ย้ายกันไปหมด
ไม่ ทีมลวนหรือมึงลวน
ลวนคนทุกคนตอนนั้นลวนทุกคนใช่ไหม
คือกลัวเห็นฉากไอ้ที่แก๊กดูดอ่ะ
อ่ากระโดดดูด
อันนั้นคือแม่ง
ผมยืนปลาอยู่ข้างหลัง
แบบนั้นเหรอใช่แบบนั้นเหรอ
ไอ้เจ้ากูข้องใจกูหาดูดีกว่าวะ
ปลาอยู่ข้างหลัง ใช่เหรอ
เออผมยืนอยู่ปลาอยู่
ไม่มึงเป็นเล่นตำแหน่งอะไรเนี่ย
อ่า มันโกหกไม่ได้นะเว้ยเรื่องเนี้ยเพราะว่ามันหาง่ายมาก
มึงเอาดีมึงปลาหรือไม่ปลา
อ่าตอนพี่กายดูดอยู่ผมยืนปลาอยู่ กดดูดใหญ่กดดูดใหญ่
ก็ดูดใหญ่ดูดใหญ่ดูดใหญ่ฮอนนี่เฮีย
ไม่ยอม กดดูดใหญ่ นี่นี่นี่ช็อตช็อตดูดช็อตดูดช็อตดูด
อ่านี่นี่นี่อ่านี่อ่านี่คือช็อต
ไหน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 มึงอยู่ไหนไม่มึงอยู่ไหนอยู่เนี่ยอยู่ข้างหลัง
ช็อตตำนาน มึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรไหนไหนมึง
อ๋อ เจ อาร์ เนี่ย เจ อาร์
อ๋อมีมีมีซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
มีมีมี ดูดูดู
ไม่แล้วมึงปาได้ไงมึงซูเปอร์แมนนะ
ไม่มันมี
ไม่ไม่มันมันเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อย
มันมีช็อต top หนึ่งของผม เจอาร์
อ่า
ปลาดูเลือดจริงเมื่อกี้ผมดูแล้ว
อ๋อ
อ่ะแต่คุณบอกช็อตนี้ไม่ใช่เหรออ่ะอ่ะดูดูเขาหน่อยซูเปอร์แมนทำอะไรอยู่
อันนี้อันนี้คือช็อตตำนานเลย
อ่านี่
นี่นี่นี่โอ้ยเขามีไฮไลท์ว่ะเฟิบ
นี่ซูเปอร์แมนดูดูซูเปอร์แมนนะครับ
เฟิบเฟิบ
ฟืบ ไม่มึงทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
ตอดตอดตอด
ไม่มึงยิงเลเซอร์ที่พื้นทำไม
ตอดตอดมันเป็นเป็น step เป็น step
เห็นใช่ไหม
เชี่ยจ้ามึงแม่งตลกธรรมชาติจัดอ่ะ
พี่ดูช็อตนี้
ไหนไหนไหนเอามาดูดิเอามาดูดิ
มันมีช็อตมาหลอดที่ช็อปอันเนี้ยป้อมกลาง
อันเนี้ยช็อตดูดห้าของผมแต่คือผมพวกสังเกตจะแครี่หัวคุยยืนเหี้ยอะไรมึงเนี่ยดูเลือดมันอยู่หลังสุด
อ่าอ่า ไหน
เอาเอียงเอียงหน่อยเอียงหน่อย
ผมมัน assassin ผมไม่ได้ carry
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอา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 เลือดหายหมด
ไอ้เหี้ยกูดูกูกูดูไม่เห็นว่ะแต่แต่มึงเก่งมึงเก่ง มึงเก่งน้องเก่ง
ไหนเลย
แต่กูกูรู้ว่าช็อตนี้มึงฉลาดมึงตั้งใจเลือดโลเพื่อล่อมันให้กูดูดห้า
ไม่ใช่โดนพลาดโดน
เอา
โดนอีกโดนอีกนิด
กูช่วยมึงเต็มที่แล้ว กูช่วยมึงเต็มที่แล้ว
โดนอีกนิดโดนอีกนิดต้องมีเรียนหนักเลย
ไม่แต่กูแต่กูได้ข่าวมาว่าตอนนั้นน่ะคือมึงไม่ได้สนใจเรื่องเงินรางวัลหรอกแต่ว่ามึงสนใจเรื่องเรื่องแสงและชื่อเสียงอันนี้จริงไหมในการแข่ง อาร์ โอ วี อ่ะ เพราะมึงไม่ได้สนใจเรื่องเงินรางวัลอยู่แล้วเพราะบ้านมึงรวยอยู่แล้วเจีย
ผมไม่สนเชี่ยเลยตอนนั้นอะ
ไม่แต่แต่ถามเจอาด้วยเพราะว่ากูได้ยินไอ้กายเล่าเรื่องนี้บ่อยว่าแบบสมัยนั้นน่ะแข่งอ่ะในตู้อ่ะไม่มีการทุบตู้อันนี้จริงไหมแบบ
จริงจริง
อ๋อจริงจริง
เดือดเดือดจริงเดือดจริง
ชิยุคนั้นแม่งโหดอ่ะแม่งยุคนั้นน่าจะมัน
มันมัน
ผมไม่ระบุชื่อแล้วกัน
ไม่ไม่แล้วคนทุบคือไอ้กิจ
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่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 กิจ
อยู่ในเหตุการณ์แต่เอาเป็นว่าปุ๊บแล้วก็บอกอะไรนะพ่อมึงตายป่ะ
โอ้ยพ่อมึงตาย
โอ้โหเหี้ยโคตรโหดไอ้สัสมึงได้ไปด่าเขาไหม
เฮ้ยมันสวนเลยไม่มึงสิตาย
ไม่มีไม่มีตอนตอนนั้นตอนนั้นน่ารักตอนนั้นน่ารัก เกมดี
ไม่แต่แต่กูได้ยินเรื่องมึงมาเยอะเลยจ้าจากคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย
เรื่องดีๆแหละ
โอ้โหเรื่องดีพี่ไม่เจอเลย ไม่เจ้าพี่เล่าเรื่องเอฟให้ฟังเรื่องนึง
อืม
พี่เอฟบ้านอยู่ลพบุรีช่วงนั้นพี่เอฟก็กลับบ้านไปลพบุรี
กูว่าไม่รู้แล้ว
อืม
แต่คราวนี้สี่ห้าทุ่มรู้สึกเปล่าเปลี่ยวหัวใจดีเหงาเหงางีงีไง
เรื่องเลย
ก็เลย
feel แฟน
อาฟิลก็เลยเข้า search ทวิตเตอร์
feel แฟน อืม
รับงานลพบุรี
โอ้โห
ก็ search เลย search รับงานลพบุรีไปเจอผู้หญิงคนนึงเฮ้ยนี่หน้าตาคือแบบคือคนที่เขาแอบชอบเลยอ่ะเป็นเน็ตไอดอล
โอ้โหสเปคสเปคอะ
สเปคสเปค
สเปคอะ
ไม่มันคือรูปของเขาเลย
มันคือลูกของเขาเลย
ตัวจริงด้วยตัวจริงด้วย
ไอไอไอเอฟตกใจดิเฮ้ยเหี้ยแอบชอบตั้งนานรับงานไม่บอกนึกออกปะ
โอ้โห
คือโหชอบมาตั้งนานอ่ะปลื้มมานานมากก็เลย
อ่ะ อืม โอ้โหเลียเลียปากเลย
กดเลย
นัดเลยเท่าไหร่นะเอฟตอนนั้นเท่าไหร่นะ
บอก
พันห้า
พันห้า ไอเอฟคิดไอเหี้ยที่คนที่กูชอบพันห้าเองเหรอ ไอเอฟก็เลยนัดหลังจากนั้นไปเจอที่ห้อง
เจอยาย
แล้วตอนนั้นมึงทำไงตอนนั้นมึงทำไงตอนนั้นมึงทำไง
ฝืนใจว่าจ่ายไปแล้ว ฝืนใจว่ะ
ไม่แล้วคือก่อน
ไม่มันมันถามด้วยหนูตรงปกไหมพี่
แล้วมึงไง
กูอยากตอบอ่ะมึงใครดิเหี้ย
แล้วตอนนั้นคือพี่เอฟก็คือก่อนเริ่มงานอ่ะผู้หญิงเข้าห้องน้ำก็ทำธุระของผู้หญิงอ่ะแต่ไม่ได้ทำนะเข้าไปถอดฟันปลอมไปบ้าง
โอ้โหอันนี้ดีเลยแหละพี่อันนี้พี่ชอบเลยแหละ
แล้วชอบมาเล่าเรื่องอะไรเงี้ยให้กูฟังเรื่อยๆก็รู้ว่ามึงก็รู้นิสัยกูเอฟนี่นี่ล่าสุดจะลงจากรถ กำลังจะลงจากรถแล้วกูกู
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
กูกูกูถือกล้องกำลังจะถือกล้องพี่อย่าเพิ่งอัดกูถามทำไมอ่ะผมมีเรื่องเล่าอ่ะพี่ พี่จำคนนั้นได้ไหมคนไหนวะเอฟผู้ชายคนนั้นน่ะ <laughs> ต้องเรียกว่าอะไรวะเอฟ
เออหญิงชะไอ้เหี้ยเรียกยังไงวะ เรียกว่าเขาคนนั้นแล้วกัน
เขาคนนั้น
อืม
เอฟไปจัดมาแล้วเท่าไหร่นะ
ผู้ชายสามพัน
สามพันโอ้โหไปจัดมาแล้วแปลงแล้วแปลงแล้ว
ทำไม ทำหน้ากันทำเหี้ยอะไร
ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊ทำหน้าดีๆไอ้สัตว์เจ๊ทำหน้าดีๆพี่พี่เคยถามมันเอฟ
ข่าวเหี้ยอะไร
คือคือผมบอกก่อนมันไม่ได้เรื่องผิดหรือว่าอะไรนะแต่ผมเคยถามเอฟเว้ยทำไมมึงถึงมีอะไรแบบเนี้ยที่มันแปลกจากคนอื่นอะเอฟตอบผมว่า มนุษย์เราเกิดมาครั้งหนึ่งอะ มันต้องได้ลองใช่ไหม
Achievement เหรอ
เออเออปลดล็อก achievement มันต้องได้ลองทำอะไรที่แบบมนุษย์แม่งไม่สามารถทำได้ทุกคน ซึ่งเอฟทำไปครึ่งชีวิตแล้ว เอฟมึงว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มึงคือคนกี่เปอร์เซ็นต์ในโลกใบนี้
พี่ผมว่าเป็น
สี่สิบ
ทศนิยม
จริงเหรอ
สี่สิบมีอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้ลองในสระน้ำบนดาดฟ้า
คิดดีๆในสนาม
ไม่อันนั้นทุ่งนา
ในสนามไม่เคย คิดดีๆคิดดีๆ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ พี่อันนั้นอันนั้นไม่มีหลักฐานไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
กูเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเอฟแม่งเยอะชิบหายเลย พี่พาน้องๆก็มีเอฟไปเที่ยว
อันอันนั้นการหงิดนิวอันนี้PRIMKUNGนิว
<laughs> พาไปเที่ยวที่สวนน้ำคนก็เล่นน้ำกันอู้สวนน้ำมาคนเยอะ ไอเอฟก็พาแฟนไปด้วย
อ่าอ่า
แล้วก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้กันในสระ
ไม่มี
พี่พี่ไม่เห็นอ่ะอันนี้อันนี้เรื่องราวผมเรื่องราวผม
ไม่มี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 อ่า
ผมไปทำอะไรกันก็ไม่รู้เขาหายไปเลยสองคน
อ่า
แล้วพี่กำลังเล่นน้ำอยู่สักพักหนึ่งผ้าอนามัยลอย ไม่รู้ไปทำมีท่าไหนผ้าอนามัยหลุดอ่ะ
อัดฟุตอัดฟุต
ไม่
เออถ้าไม่พี่พี่
อัดโปรโมท
พี่ไม่รู้อัดฟุตหรืออัดอะไรดิ
คลิปช็อตหรือเปล่า
<laughs> อ่านเรื่องนี้มึงมึงนี้มึงนี้
ผมผมเถียงไม่มีผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่กูคาใจของมึง
ไม่ผมไม่ได้ทำไม่ได้ทำไอพี่หล่อไหมน้องก็ไม่ใช่ของผมด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ของผม
ไอ้กายพี่หน่องอ่ะพี่หลอกพี่พี่พี่หลอกไม่น้องของใครกาย
ยังไงก็พี่เป็ด
อะไรนะ
ยังไงก็พี่เป็ด
มึงว่าไงเอฟอะ
ไม่ใช่ผมผมดูการ์ตูนอยู่
เรื่องนี้เป็นเรื่องกูคาใจมากเลยบ้านมันมีสามชั้นพี่เป็ดเนี่ยอยู่ชั้นเดียวกับพี่แต่อยู่คนละห้องไอเอฟอยู่ข้างล่างพี่ไอ้กายอยู่ข้างบน
อ่าล่ะ อ่า
ตอนคืนพี่ได้ยินเสียงพี่หล่อไหมน้อง
เมากินเหล้าแล้วเลือน
เสียงมาจากไหนเสียงมาจาก
จำไม่ได้
พี่พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้เว้ยแต่พี่ได้ยินแล้วแต่มันไม่ได้ดังมากแต่มันพี่หล่อไหมน้อง คือกำลังหาอยู่เรื่องเนี้ยกูว่ามึง
ไม่ใช่ผมผมดูการ์ตูนผมดูชินจังอยู่ มีที่ไหนนี่แหละ
หรือจินจังพูดวะ
ไม่มีไม่มี
ไปเฮียเรากลับไปเฮีย รบกวนไอ้กายไป
โอเคโอเคหมดเรื่องคุยแล้ว
ไอ้คุณผู้ชมกลับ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 
เฮ้ย
สนุกแล้ววันนี้โอ้โห ผลไม้ ไม่อันนี้ผลไม้ของคน
อันนี้อันนี้อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงละอันนี้ไม่คอนเทนต์อันนี้ไม่คอนเทนต์ละอันนี้ของจริง
อ๋ออันอ๋ออ๋ออ๋อ เขาซื้อมาจริงๆเออไม่ได้คอนเทนต์เออ
ของดีอ่าอันนี้ของดีเห็นไหมอ่าอันนี้ไม่คอนเทนต์ละ
แต่แตงโมหมดแล้ว
อันนี้ไม่คอนเทนต์ละ
เอาแต่แตงโมหมดไปแล้ว
คอนเทนต์
ซึ่ง โอเคเหี้ย มารายการหายไวๆน้องเอ้ย
หายไปไว
บาย
เจอกันเจอ
เดอร์
เจอ
บ๊าย
กันเดี๋ยวเดี๋ยวหา
กันครับ
บาย
เดี๋ยวพี่ไปหาที่บ้าน
บุยบุยเจอกันน้อง
บ๊ายบาย
เฮ้ยเป็นกูอบอุ่นเลยนะเหี้ยแบบป่วยแล้วเพื่อนมาหาเนี่ย
เฮ้ยต้องอัพต้องต้องอัพ
ไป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  เออเว้ยแต่นี่เหมือนเหมือนเหมือนโรงแรมคุณผู้ชมอ่ะผมให้ดูนี่
ไม่
อ่ะ
ไม่
บอกไว้เชื่อไหมนี่คือโรงพยาบาล
ไม่ละใคร
ใครไอ้ปายไง
เดิน เดินต้วมเตี้ยมมาโอ้โหน้ำหนักขึ้นเครียดจังเลยทำไงดีคิดอยู่คิดอยู่คิด
ใช่เหรอมันบ่นเหรอ จริงเหรอ
เดินมาบอกพี่น้ำหนักหนูอ้วนขึ้นเลย
จริงเหรอ
ฮะอะไรอ่ะ บ๊ายบาย
เออเออ เจอกันค่ะฝากฝากดูไกลด้วย เออ ดูแล
อ๋อดูแล
มึงอะไรเนี่ย เอ็มเอาดีๆนะ โอเคคุณผู้ชมครับ
ครับ
นี่ก็เป็น vlog สั้นๆนะคลิปสั้นๆเออมาหาน้อง
พักผ่อนพักผ่อน
อืมนะครับ
อัปเดตอัปเดต
หาอะไรกินกันผมมานั่งกินโคกินข้าวกับเอฟด้วยเอฟมึงหาไหมสักโรคหนึ่ง
ฮะประกันประกันไม่รู้ต่อหรือยังพี่
เออ
กลัวกลัวเข้าฟรีเสียได้ตังค์
โอ้โห โอ้คันนี้คันนี้ก็บัตรทอง
บัตรทองเลยเนี่ย
บัตรทองก็ดีไม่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 ได้แย่ผมเคยเข้าโรงพยาบาลอยู่ใช้บัตรทองคุณผู้ชม
อ่า คิวนานเฉย
โอ้โหไม่นานเฉยนานมากเลย
คนใช้เยอะคนใช้เยอะ
แต่จริงๆนะถ้าบริจาคน่าบริจาคให้พวกโรงพยาบาลอันนี้ผมพูดเลย่มากกว่าวัด
ใช อืม
อืมใครจะว่างกับผมไงก็แล้วแต่แต่ผมมาบริจาคให้โรงพยาบาลบ่อย
อืม อืม
อืม รู้สึกว่าแบบมันได้ใช้ ดูดิคุณผู้ชม
อ่ะ
อย่างหรู คือมัน
มีซับเวย์ในโรง
เนี่ยมีซับเวย์ มีสตาร์บัคมีซับเวย์ในโรงพยาบาล ไม่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อบ้านผมนี่คือแบบไม่มีนะอย่างเงี้ย
แม่งห้างปะเนี่ย
ดูดิ เนี่ยดูดิมีอเมซอนก็มี โอ้โห ตอนนี้เราเหมือนมันนอกเข้ากรุงเลยพออายุแม่งเยอะอะแม่งเริ่มป่วยบ่อยเว้ยคุณผู้ชมสมัยก่อนถามเอฟได้เลยผมป่วยยากมากแบบ
ใช่ อืม
ไม่ค่อยเป็นไรอะชีวิตผมอะ
แล้วปุ๊แล้วป่วยทีพออายุเยอะขึ้นนะแม่งเอฟเฟกต์แม่งเยอะแล้วแม่งกระทบงาน
อืม ใช่เรื่องใหญ่เลยนะป่วยทีแม่ง
อืม
ขอหมอกลับหมอไม่ให้
ไปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวกลับไปก็พักผ่อนกินข้าวกินข้าวกันกลับแล้วก็ค่อยกลับไปทำงานกัน
อืม เจอกัน
เจอกันครับทุกคน see you again.